สุดยอด
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับนวลกับตอในช่องคนหาเห็ดจ้า
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้พามาเข้าไม้เห็ดตับเต่าคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิได้หลายบ่เนาะมื้อนี้วันที่4กรกฎาคมจ้าพี่น้องไปเฮาไปลุ้นกันเลยจ้าไปค่ะ
พอแล้วครับพี่น้อง
พี่น้องอยู่ข้างทาง
พากันยื่นเปิดคลิปอยู่ แนมเข้ามา
นี่พี่น้อง
พอเฮ็ดนี่
นี่จ้ะ
ดอกแรกแหกหมาน เดี๋ยวเอาหาเบิ่งอีก โอ้ยบ้านน่ะเนาะ ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่โอ้เจ้าดอกยังงามอยู่
งามอยู่เลย
ไปลุ้นน้ำกันต่อครับ
เอาได้เวลา
<laughs> เอาเก็บ โอ้ย ปลานี่บ้านแล้วเนาะ ไป พุ่นข้างในพุ่นเอา
อุ้ยบนเงินนั่นยังงามๆอยู่เลย
พุ่นก็แม่นไป
นี่ดอกนี้ยังนุ่มๆเลย
โอ้ย มองนี่บ่เคยได้เก็บจักเทื่อเลยเด้พี่น้อง
เนาะ
จังไดว่าออกอยู่นี่เนาะ
มันพัดขึ้นมาบ่เชื่อ พี่น้อง
โอ
อุ้้ย
ยสุดยอดเลยว่ะ
เอ้าเขาปาดมาถึงขามัน
ไปพี่ โอ้ย
งามเนาะ
ยังงามอยู่ยังดอกนุ่มอยู่เลย
จ๊ะเอ๋พอแล้วพี่น้อง
ดอกงามๆ โอ้ย
แก่นๆเลย โอ้ยพี่น้อง ยังมีอีกอยู่ไหม
ดอกงามๆ
สิต่อไปอีกเลยนี่มึงอะ
แม่นบ่ล่ะแม่นสิเฒ่าจะบ่ล่ะฮะ
<laughs> มันเฮาจับบ่
ไปอีกดอกนึงไปอีกดอกนึง โอ
เห็นมาละคือมือตื้อ
้ พอแล้วพี่น้องหลายดอกอยู่ไปนำไปเก็บกันเลย
ๆมื้อนี้ฟ้าครึ้มพี่น้อง
พุ่นทางหน้ามีอีกไป
ไป
นี่พออีกแล้วครับ ไปอีกไปอีก
อุ้ยอันนี้ขาแม่
ยังงามเลยอู้
อ้วน ขาบักใหญ่เลย
สุดยอดเลย ปุ่นดอกนึงอยู่ในกรงไม้พี่น้องนั่น ไปเบิ่งนะปุ่นเนาะ
อุ้ยขาแม่
อุ้ย ขาเพิ่น
อุ้ยมันติดกับอันนี้
มันเกิด <laughs> จะ
หากไม้
อู้
โอ้พี่น้องเบิ่ง
จังไดล่ะ
มันเกิดแบบนี้ไหม
เกิด
แข็งเลย ดอกยังแข็งอยู่
ไปอีกดอกนึง
ไป อุ้ยมีแต่แบบออกหมุง หากไม้น้อยๆเนาะเพิ่นเนาะ
แม่นโอ้ดอกงามๆทั้งนั้นเลย ส่องมืออีกพุ่นทางพุ่นหนาพุ่นละปะ
หาเบิ่งอีกก่อน ดอกซ้ำนี่ก็อยากบานแล้วเด้อนี่
ขาวจั๊วะเลยดอกนี่
นี่
ยังงามๆ
จังคนตัดไว้
แม่น มีฮอยคนตัดไปแล้วข้างหนึ่ง
ดอกนี้พี่น้อง งามเลย
โอ้ บานแล้วพี่น้องดอกนี้ แต่ยังดีอยู่ ท้องก็ยัง
ขาว
ขาวใสอยู่
สีเหลืองงามอยู่
สองอัน
โอ้ พี่น้อง งามเลย
พี่อีกดอกหนึ่งครับ
พี่น้องเป็นกอเลยจ้ะ
อุ้ย ดอกงามเนาะ ดอกนี้
ชึบ
อุ้ย อ่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกเอื้อยเพิ่น ว่าหันดอกน้องกับดอกหลาน
บานก่อนหมู่
ดอกเอื้อยบานนะ เออ ไป
งามพี่น้อง ได้เนียนคัก เอ้ย เนียนคัก จนแนมบ่เห็น
เอ้ย ขนาดนั่งอยู่ทางข้างเนี่ย ว่าหันนี่
ยังวะ
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
นั่งข้างๆก็บ่เห็น
แฮงคัก บัดนี้ดอกบักใหญ่หนึ่งนั่งอยู่ข้างไปเหยียบคักกว่าเก่าอีก โอ้ย
โอ้ย
มันซ่อนอยู่แถวนี้ล่ะ
เอ้ย แมงมุมมัน อุ้ย ได้อยู่ค่ะ อุ้ย
อุ้ย
ขาหลุด
โอ้ ดอกนี่
อุ้ย แก่นแฮงขา
อุ้ย
ขา
สุดยอดเลยครับ ป๊าด ไป ย่างไปเก็บเอาดอกพุ่นเลย พุ่น พี่น้อง
นี่พี่น้อง
พี่ พ้อดอกพุ่น หันมาพ้อดอกพี้ มีทางหลังอีกนะครับ ไป ไปเบิ่งทางพุ่นต่อ
เห็นบ่ มันคืออันแมงตอมควายเนาะเพิ่นเนาะ ไข่ โอ้ย ดอกนี้มาดอก
เออ ไป บ่ก็บ่ สุดยอดเลย
แก่นดีเนาะ
โอ้ย
พี่น้อง ย่างผ่านมาพ้อ
อย่างงาม พุ้น พุ้นดอกหนึ่ง
ใช่ มีอยู่บ่
โอ้ย มีแต่ดอกดีๆ เลย
สี่ดอกงามๆ เว้ย
โอ้โห สุดยอดแล้วเนาะ ไป ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่ง โอ้ย
โอ้ย ดอกนี่
ส่องเห็นแต่ขา โอ้ย ดึงขาสอดเลย โอ้ย โอ้ย ดอกยังแข็งดีอยู่ แต่ว่าถืกกินหลายแล้ว
มันได้ดอกน้อยมัน
บ่ ดอกน้อยโพด
น้อยโพด
โอ้ย หม่องนี้กำลังออกเลยพี่น้อง โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ ซ้ำ เบิ่งแน่นๆ ทั้งนั้นเลย ไป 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 โอ้ย
งามเนาะ แข็งแกร่ง พี่น้อง แจ้งๆ เลย
แม่นครับ
ผลงานมื้อนี้จ้าพี่น้อง
ผลงานครับ หมานคักพี่น้อง อุ้ย ล้นตาเลยมื้อนี้
จ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ